รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ถ้าพูดถึงเมนูสเต็กครับ หลายๆ คนคงจินตนาการครับไปถึงรสชาติ กลิ่นของมันครับ รวมถึงสัมผัสอันนุ่มละมุนลิ้นครับ แต่รู้ไหมครับว่ากว่าจะเป็นสเต็กสักจานหนึ่งเนี่ยต้องผ่านการพิถีพิถันในด้านไหนบ้าง วันนี้ครับตัวแทนสายเนื้อกบเทมครับจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของวัตถุดิบชั้นเลิศที่ถูกรังสรรค์โดยเชฟฝีมือคนไทย เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามในกบนอกกะลาวันนี้ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวกบนอกกะลาทุกคนนะครับคืนนี้พวกเราจะขอทรมานกระเพาะของเพื่อนๆนะครับในช่วงก่อนนอนแบบนี้กับเรื่องราวของสเต็กเนื้อแค่เห็นภาพก็เชื่อว่าทุกคนคงจะจินตนาการกลิ่นที่หอมฉุยลอยตามลม จุดเริ่มต้นของเส้นทางสายสเต็กเนื้อนะครับก็ต้องที่นี่เลยครับร้านเนื้อแท้ by Company B ร้านอาหารที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้เรื่องราวของสเต็กเนื้อนั้นจะน่าสนใจขนาดไหนตามกบเทมของเราเข้าไปชมได้เลย
ตอนนี้ครับเทมมายืนอยู่ที่หน้าตู้แช่เนื้อครับ ซึ่งมองเข้าไปก็จะเห็นเนื้อแต่ละชิ้นวางเรียงรายกันเต็มไปหมดครับ ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยมีราคาที่แตกต่างกัน อย่างถูกที่สุดจะเป็น หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับ แพงที่สุดเป็น หนึ่ง ขีดเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า บาท เทมอยากรู้มากเลยครับว่าทำไมคนไทยถึงหันมากินเนื้อมากกันขนาดนี้ครับ โตครับผมอยากรู้ตอนนี้คนไทยนิยมกินเนื้อกันมากน้อยแค่ไหนครับพี่
เอ่อผมคิดว่ากินมากกว่าช่วงที่ผมเริ่มทำตอนแรกก็ประมาณจะสิบปีแล้วล่ะ
ครับ
ตอนผมทำ dry age ตอนนั้น เอ่ออาจจะด้วยความเชื่อด้วยนะแล้วก็แล้วก็คนยังไม่ค่อยรู้ว่ามันสามารถพัฒนาได้
และเนื้อเนี่ยครับจริงๆแล้วมันสามารถเอาไปทำเป็นเมนูอะไรได้บ้างพี่หรือว่าเหมาะกับอะไรที่สุด ในความคิดของพี่โต
ถ้าจะตัวจริงไม่ทำเลยกินสดเลยก็ได้ <laughs> มันมีคนอย่างนี้ด้วยนะคือเขากินกินสดๆแล้วก็มี
ครับ
สเต็กอันนี้ basic สเต็กคือ basic ก็คือย่าง
ครับ
basic
ครับ
หรืออาหารไทย กะเพราหรืออาหารจีนก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นทั้งหลาย
ครับ
ทั้งวัวทั้งตัวเนี่ยสามารถทำได้ ทุกอย่างอยู่ที่ว่าเราเข้าใจมัดกล้ามเนื้อนั้นเหมาะกับการทำอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมัน
มีส่วนไหนบ้างที่เอาเหมาะสำหรับเอามาเป็นสเต็กอะพี่
สเต็กมีแค่ส่วนที่ติดกับสันหลังกับซี่โครงเพราะฉะนั้นเป็น
ครับ
ribeye สันนอกสันใน แค่นั้นแต่จริงๆมีสเต็กอื่นๆที่เราไม่รู้เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยคนไทยไม่ได้เอาวัวเข้ามาทั้งตัว
ครับ
นะครับเขาก็จะทำเอาเอามาแค่สามส่วนนี้นำเข้าแต่มันมี
ครับ
skirt steak flank มี rump steak มี ที่ไม่ใช่สเต็กแต่นิ่มกว่าสเต็กอยู่ที่วิธีการ cook เนี่ยอย่างเสือร้องไห้เนี่ย cook ได้ slow cook ribs short ribs อันนี้ก็คือเกรดสเต็กเลย
ครับ อืม
นะครับมันมันเล่นได้อีกหลายแต่ว่าเนี่ยเราทำได้เพราะว่าเราเอามาทั้งเราทำเราทั้งทั้งตัวใช่ไหมฮะแต่ทีนี้
ครับ
basic ก็คือไอ้สาม cut แรก
อืม
นะครับแต่สเต็กสามารถ เล่นได้อีก
ครับ
อยู่ที่ว่า butcher สำคัญคือคนที่ชำแหละเนี่ยเขารู้ในในการที่จะแบ่งให้คนกินหรือเปล่า
ครับ ครับแล้วเนื้อพรีเมียมนะครับพี่โตมันต้องเป็นสายพันธุ์อะไรครับที่เขานิยมเอามาทำกัน
พรีเมียมอยู่ที่การดูแลใส่ใจนะครับวันวันดีคืนดีเขาอาจจะวัวไทยอาจจะพรีเมียมก็ได้อยู่ถ้าที่แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่สายพันธุ์นะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าการันตีก็คือสายพันธุ์ที่
ครับ อืม ครับ
เหมาะกับการกินเนี่ยคนก็เอามาขุนอยู่แล้วนะครับเช่นของเราเนี่ยของเราใช้พันธุ์
ครับ
Droughtmaster ผมเอาเอาวัวมาจากออสเตรเลียนะครับพันธุ์พันธุ์ที่ว่าเนี่ยพันธุ์ Droughtmaster เอาเข้ามาในเมืองไทยเป็นวัว
ครับ
ที่จริงๆแล้วออสเตรเลียเขาให้คนเฉพาะใน ในในประเทศเขากินเขาไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่นะผมเอาออกมาแล้วขอขอเขาซื้อมาแล้วก็เอามาขึ้นเรือมาเป็นๆนะครับสักสองพัน
ครับ ครับ ครับ
ตัวต่อเที่ยวหนึ่งนะครับ
อืมครับ
แล้วก็มามาขุนโดยใช้อาหาร ธัญพืชไทยวัวเรานำเข้าจริงแต่ว่าเอกลักษณ์มันอยู่ที่การให้เราให้กินอะไร
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วตอนนี้น้องวัวอะไรของพี่อยู่ที่ไหนครับพี่
สุพรรณบุรีครับฟาร์มลุงชาว
สุพรรณบุรี ผมขอไปดูได้ไหมพี่
ไปได้เลยครับ
ครับ
ดูอย่างเดียวนะห้ามกิน
<laughs>
ในปัจจุบันนะครับเกษตรกรไทยหันมาเพาะพันธุ์เลี้ยงวัวเนื้อมากขึ้นนะครับเรียกได้ว่าเกือบทุกพื้นที่ของประเทศตั้งแต่ที่ราบสูงยันไปที่ราบลุ่มอย่างจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้นะครับเพราะเกษตรกรเริ่มจับจุดได้ว่าเนื้อวัวเป็นวัตถุดิบที่มีมูลค่าและมีปริมาณความต้องการในท้องตลาดที่ค่อนข้างสูงจึงเกิดเป็นธุรกิจฟาร์มวัวเนื้อครบวงจรอย่างฟาร์มลุงเชาที่เรากำลังจะเข้าไปเยี่ยมเยียนแห่งนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับเทมก็อยู่ที่โรงเรือนของลุงชาวฟาร์ม
ใช่ครับผม
ที่นี่ก็จะสังเกตได้ว่ามีวัวเรียงรายเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
คล้ายๆกันวัวนี่พันธุ์อะไรครับพี่
มันคือลูกผสมสายพันธุ์ยุโรปครับ ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีทั้ง Droughtmaster เป็นหลักตัวที่แดงเข้มๆเนี่ย
อืม
ก็จะเรียกซานต้าเกอร์ทูดิสนะฮะ
ครับ
แต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยสีแดงของวัวเนี่ยมันมาจากวัว Shorthorn
ครับ
ที่เราเลี้ยงในฟาร์มเนี่ยจะเป็นลูกผสมระหว่างยุโรปกับเมืองร้อน
สายพันธุ์วัวครับถูกแบ่งออกง่ายเป็นสองอย่าง อย่างแรกคือวัวสายพันธุ์ลอส คุณลักษณะของมันนะก็คือจะมีหนอกที่สูงกว่า แล้วก็จะมีเหนียงที่ยานเพื่อสามารถระบายความร้อน และก็ทนความชื้นได้ดี ส่วนอีกพันธุ์นึงครับคือวัวสายพันธุ์หนาว ตัวหนอกจะสั้นครับ เหนียงก็จะหดขึ้นไป แต่ว่ามีจุดเด่นคือเนื้อเยื่อของมันครับ จะเป็นละเอียดครับ เนื้อเยื่อละเอียดทำให้มีเนื้อนุ่ม เมื่อเอาสองสายพันธุ์นี้มารวมกัน มันก็จะได้จุดเด่นทั้งสองอย่างครับ ก็คืออยู่ในสภาพอากาศในบ้านเราได้ พร้อมกับมีเนื้อที่เส้นใยละเอียดรสชาติอร่อยครับผม ทำไมเทมเห็นแทบจะไม่มีตัวเมียเลยเป็นตัวผู้หมดเลยครับพี่
ก็จริงๆแล้วตามกฎหมายบ้านเรานะครับจะไม่อนุญาตให้เอาตัวเมียเนี่ยมามาขุนเป็นวัวเนื้อ
อืม
ยกเว้นแต่ว่าเออทางหมอจากปศุสัตว์เนี่ยเขา
ครับ
มาตรวจแล้วว่าเออไม่ไม่สามารถเอาไปทำพันธุ์ได้เรากังวลเรื่องเออว่าจะไม่มีวัวที่ใช้ขยายพันธุ์ในอนาคตเพราะฉะนั้นวัวที่นำมาขุนเนี่ยก็จะเป็นวัวตัวผู้ทั้งหมดครับผม
ขยายอืม อืม วัวเนื้อพรีเมียมเนี่ย
ครับ
คือมันต้องมีคุณลักษณะอะไรบ้างครับ
สรุปง่ายๆเลยนะครับมีมีแค่สามอย่างคือสายพันธุ์
อืม
สายพันธุ์นี่คือเราจะเน้นเป็นลูกผสม
ครับ
ยุโรปนะฮะเพราะว่ามันมีใยกล้ามเนื้อที่มันละเอียด
ครับ ครับ
โตเร็วด้วย
อืม
คืออย่างน้อยๆเนี่ยให้มีลูกผสมยุโรปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
อืมครับ
พอมีเลือดเมืองร้อนเนี่ยวัวก็จะไม่เครียดครับ จริงๆวัวเนี่ยถ้าถ้าเรามาตอนที่เขากำลังรีแลกซ์เนี่ย
ครับ
เราจะเห็นเลยว่าเขาจะนอนแล้วก็เราเราดูลักษณะนะครับวัวที่ไม่ไม่ป่วยนะฮะวัวที่สบายดีเนี่ยเขาจะ
ครับ
active เห็นไหมครับ
ครับ
เขาจะมองเราเนี่ยจะดุกดิกดุกดิกไปมาเนี่ยจะดูคือเขาเป็นสัญชาตญาณความระมัดระวังตัว
ครับ อืม
นะฮะจะสะบัดหาง สะบัดหูเนี่ยคือสัญลักษณ์ว่าวัวตัวนี้ไม่ป่วย
หู อ่าครับก็คือดูกระตือรือร้นหน่อย
ใช่ครับ อันดับที่สองก็คือเรื่องอายุปกติฟาร์มเราก็จะใช้วัวที่ฟันน้ำนมเริ่มขุนคำว่าฟันน้ำนมเนี่ยมันจะเป็นซี่เล็กๆคือในคนที่เลี้ยงวัวเนี่ยจะเข้าใจเวลาที่แหกปากวัวดูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นฟันน้ำนมหมดซึ่งหมายถึงว่าวัวตัวนั้นเนี่ยอายุไม่เกินสองขวบ
อืม ครับ ครับ
ต่อมาก็จะเป็นเรื่องอาหาร
อาหาร
ในอาหารวัวเนี่ยมีอยู่แค่สองประเภทก็คืออย่างแรกเนี่ย เรียกว่าอาหารหยาบตัววัวเนี่ยเขาจะกินหญ้ากับฟางมันเป็นทั้งโปรตีนและพลังงานที่มันย่อยยากเอาออกมาใช้ได้ยากแต่ด้วยความว่าเขาเป็นสัตว์สี่กระเพาะที่กระเพาะหมักเขาเนี่ยเขาจะมีจุลินทรีย์แล้วก็สามารถที่จะย่อยพวกหญ้าฟางเนี่ย
ครับ
ได้ดีต่อมาเนี่ยเราก็มีการพัฒนาวิวัฒนาการของวัวขุนเนี่ยเราก็เริ่มเอาสิ่งที่มันย่อยง่ายขึ้น
ครับ
อย่างเช่นพวกข้าวโพดปลายข้าว
อืม ครับ
หรือว่าทุกอย่างที่เป็นธัญพืช
ครับ
นะเราจะเรียกว่า grain fed เวลาที่เราให้อาหารพวกย่อยง่ายอย่างพวก grain fed เนี่ยถ้าเราให้ไม่สมดุลกับ
ครับ
ไอตัวอาหารหยาบหรือหญ้ากับฟางเนี่ยเขาจะเกิดภาวะเป็นกรดอย่างรุนแรงใน
อืม ครับ
ในตัวนะฮะแล้วบางตัวเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิต
ครับ อืม
ได้เลยเพราะนั้น คำว่าวัวขุนที่เป็น grain fed เนี่ย
ครับ
มันต้องหาจุดสมดุล
ครับ
ระหว่างอาหารข้น แล้วก็อาหารหยาบ
ครับ อืมแอบกลิ่นเหมือนหอมๆแบบธัญพืชเลย
เหมือนมะพร้าวไหมครับ
มะพร้าวมะพร้าวข้าวโพดอะไรพวกนี้
ใช่ครับ
ดีเลย
ครับ
ก็คือวัวก็จะกินอันนี้แหละ และนี่คืออาหารวัวของทางลุงชาวฟาร์มครับแบ่งเป็นสองอย่างครับก็คืออาหารป่นกับอาหารหยาบข้างในจะมีหญ้าปลายข้าวจะมีฟางข้าวโพดแล้วก็จะมีหลายๆอย่างอย่างมะพร้าวเพื่อส่งกลิ่นหอมเลยนะครับเรียกได้ว่าทุกส่วนผสมเนี่ยมีส่วนประกอบให้คุณค่าทางอาหารกับวัวแบบครบแน่นอนสังเกตจากวัวแต่ละตัวที่นี่ครับขนจะเงามากสายตามดูไม่มีความเครียดเลยและพี่ปูแอบกระซิบมาครับว่าที่นี่มีวัวทั้งหมด สามพัน ตัวโดยใช้อาหาร นี่ที่กองอยู่นี่ครับ ทั้งหมด สามสิบถึงสี่สิบ ตันต่อวันเฉลี่ยเป็นตัวหนึ่งตก วันหนึ่งกินประมาณหนึ่งตัวกับประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโล ต่อตัว
สโลแกนของเราก็คือวัวหนุ่มเนื้อนุ่มไขมันหอมสิ่งที่เราพยายามจะทำเนี่ยเราพยายามทำไขมันที่มันมีความนุ่มเราเรียกว่า soft fat หัวใจสำคัญของมันเลยเนี่ยเราแค่ต้องใช้วัตถุดิบดีๆ
ครับ
โรงอาหารสัตว์นะฮะเครื่องปรุงของเรา
ครับ
วัตถุดิบดีๆเราปรุงตั้งแต่อยู่ที่ฟาร์มแล้วถึงมือลูกค้าเนี่ยเขาแทบไม่ไม่ต้องปรุงอะไรเลยใช้เครื่องปรุงเครื่องค่อนข้างน้อยนะฮะ
ก็กว่าจะได้เป็นเนื้อชั้นพรีเมียมสักชิ้นหนึ่งเนี่ยต้องผ่านตั้งแต่การเลี้ยงดูเริ่มตั้งแต่การคัดสรรสายพันธุ์ให้เหมาะสมทั้งสภาพอากาศ
ครับ ครับ
ทั้งการกิน
ครับ
ทั้งอายุทุกอย่างเนี่ยมันจะ รวมกัน
สัมพันธ์กันหมด
มันจะส่งต่อกันและทำให้ออกมาเป็นเนื้อพรีเมียมชั้นดีได้
ใช่ครับ
ช่วงที่แล้วนะครับเราได้ไปเรียนรู้เรื่องราวของการเลี้ยงวัวเนื้อกันแล้วนะครับ คราวนี้เนื้อวัวก็จะถูกทำการแปลงสภาพจากวัวตัวเป็นๆขนย้ายมาทำการชำแหละชิ้นส่วนต่างๆ โดยนักแล่เนื้อจะทำการชำแหละทุกส่วนของวัว ให้นำมาประกอบอาหารได้เยอะที่สุด และทำการแบ่งชิ้นส่วนต่างๆ พร้อมที่จะส่งต่อไปยังร้านอาหารให้ทุกคนได้ลิ้มชิมรสเนื้อวัวกันอย่างเต็มที่
พี่โตครับผมอยากรู้ว่าในตู้แช่นี้มีเนื้อชนิดไหนบ้างครับพี่
ครับ อันนี้ในตู้แช่นี้จะเป็นเนื้อสเต็ก cut ทั้งหมดที่เรามีนะครับ แล้วก็จะมีสันนอกนะครับ มี ribeye มีโทมาฮอคแล้วมีมีทีโบน
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ให้เลือกกันใครจะเอาลายมันขนาดไหน แทรกมันแทรกขนาดไหน แล้วจะส่วนไหนก็ให้คนเลือกเอา
เดี๋ยวผมขอหยิบมาดูได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ชิ้นนี้คืออะไร
อันนี้คือ strip อันนี้คือ striploin หรือสันนอก
ครับจุดเด่นของมันคืออะไรครับ
นะครับ จุดเด่นคือมีมันข้างบน แล้วก็เนื้อตรงนี้ lean พอสมควรมีรสชาติของมันเอกลักษณ์
ครับ
อันนี้คือ คือทีโบนใช่ไหมครับ อันนี้คือ T-bone T-bone ก็คือนี่คือสันนอกอยู่ตรงนี้
ครับ
สันนอกจะคือเลาะมาจากกระดูกกระดูกฝั่งนี้มา
อืม
อันนี้คือสันใน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือส่วนสันนอกที่อยู่ในทีโบนที่แยกมา
อืม
นะครับอยู่ที่ว่าใครอยากจะเอาชิ้นไหนก็เลือกเอาได้นะครับ
ครับ ครับและที่เตะตาสุดๆอีกอันหนึ่งอันนี้
อันนี้
คืออะไรครับ
อันนี้ก็คือ rib eye จริงๆเขาเขาเขาเรียกว่าโทมาฮอคแต่มันคือส่วนของ rib eye ที่ติดกระดูกอยู่
ครับ
นะครับเวลาย่างติดกระดูกรสชาติมันจะดีขึ้นมาหน่อยแต่ว่าชิ้นจะหนานิดหนึ่ง
อืมครับ ครับ
นะครับ rib eye ก็มีให้แยกถ้าใครไม่ต้องการกระดูกก็มีแยกตรงนั้นอยู่
แยกเป็นแบบนี้ไม่มีกระดูก
อ่าใช่ถูกต้อง
ก็คือจะเป็นเนื้อเปล่า
เนื้ออันนี้ นี่นะครับ rib eye จะเป็นส่วนที่จริงๆแล้วจะมีมันแทรกเยอะอย่างที่เห็น
ๆครับ
เนี่ยมี marbling อยู่
ครับ
นะครับส่วนตัวผมชอบกิน rib eye เพราะมันกับเนื้อกำลังพอดี
ครับ
นะครับแต่ถ้าใครหิวมา อดอยากมาจากไหนเนี่ยก็เล่น โทมาฮอคก็ได้ นะครับ
และทั้งหมดนี้ชิ้นไหนแพงที่สุดครับพี่
ปกติผมไม่เคยจ่ายตังค์เลยนะกิน <laughs> ก็เลยไม่รู้นะครับเออ ผมว่าน่าจะชิ้นนี้เพราะว่าชิ้นมันน้ำหนักเยอะนะฮะ
ครับ
สองพันหนึ่งอันนี้สองพันอยู่ที่น้ำหนักของวัวนะครับ
ครับ
rib eye ที่มีกระดูกน่าจะแพงสุดนะครับแต่ถ้าอย่างที่บอก
อืม
ชิ้นสันนอกนะครับก็คือคือคือตรงนี้ มันมีสันนอกด้วยนะเอ่อแยกเนี่ยท่านชั่งตามกิโลอันนี้แพง
ครับ อืมครับ
นะครับเพราะว่ามีน้อย
ครับ
ครับผม
และที่นิยมสุดๆริบอาย
rib eye rib eye นี่ทุกคนนิยมสุด
อย่างที่พี่โตบอกนะครับว่าส่วนต่างๆของเนื้อวัวนั้นสามารถนำมารับประทานได้ทุกส่วนจริงๆอยู่ที่ว่าจะดีไซน์ไปเป็นอาหารชนิดไหน และส่วนที่นำมาเป็นเนื้อสเต็กนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าแต่ละท่านนะครับที่พอใจในเนื้อสัมผัสและรสชาติของแต่ละส่วน แต่ว่าความพรีเมียมของเนื้อวัวนั้นเป็นเพียงจุดเด่นแค่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งคงหนีไม่พ้นการปรุงและกรรมวิธีการทำให้สุก และถ้าเรามีเนื้อที่ดีแต่ปรุงไม่ถูกวิธีก็อาจจะเสียคุณค่าของเนื้อไปนะครับและตอนนี้พี่โตก็ขอพาเราไปดูกรรมวิธีการปรุงเนื้อสเต็กสูตรทางร้านให้ทุกท่านได้ศึกษาและนำเคล็ดลับไปทำตามกันนะครับ
เห็นสนใจเรื่องสเต็กผมก็เอาทีโบนมาให้เพราะว่าเป็นเป็นส่วนที่คนไทยฮิตนะครับ
ครับ
ทีโบนเนี่ยก็คือส่วนสันนอกกับสันในสเต็กที่ดีคือ ย่างโดยใส่แค่เกลือและพริกไทย
อืม
เกลือพริกไทยจบ
ครับ
แค่นั้นเองซอสนี่แล้วแต่คนจะเลือกแต่ถ้าขาเนื้อจริงๆเนี่ยกินแทบจะแบบย่างให้แตะแค่ข้างละหนึ่งนาทีข้างในนี่เป็นสีแดงด้วยซ้ำเพราะว่าต้องการรสของเนื้อ
ครับ
คนที่กินเนื้อบ่อยๆนะเขาจะเริ่มแบบเฮ้ยพี่ จากสุกเอา medium medium เสร็จ
อืม
medium rare medium rare แล้วก็เริ่ม rare
ครับ
พอเขาเขาเขาเข้าใจแล้วว่ารสชาติของเนื้อคืออะไร
ครับ
สูตรการย่างเนื้อสเต็กของแต่ละร้านนะครับอาจจะมีสูตรที่ต่างกันนะครับแต่สำหรับที่นี่นั้นพี่โตกระซิบบอกว่าการย่างเนื้อที่เหมาะสมก็ควรคู่กับอุณหภูมิที่สูงนะครับไฟแรงเข้าไว้ได้รสชาติเนื้อเต็มที่แน่นอนนำเนื้อลงไปสัมผัสตะแกรงย่างเพียงข้างละสองนาทีถ้าใครชอบสุกน้อยกว่านั้นก็ให้ย่างในเวลาที่น้อยลง ตอนนี้เราก็เริ่มจะเห็นสีสันของความสุขและกลิ่นหอมยั่วต่อมรับรสลอยคลุ้งทะลุจอทีวีของเพื่อนๆแล้วล่ะครับ
มาแล้ว
ทีโบนของผม
ทีโบนมาแล้วครับ
ครับพี่
โอเค
อืม น่ากินมาก
นี่คือทีโบน
ครับผมเคยได้ยินศัพท์สเต็กมา
ครับ
rare medium rare
อ่า
ไอ้พวกนี้คืออะไรครับพี่
ได้อันนี้อย่างชิ้นนี้ medium นะครับ medium
อืม
แปลว่าความสุกนะครับ medium แปลว่าปานกลางนะครับจริงๆมีความสุกก็คือ well done คือสุกมากอันนี้
ครับ
บาปนะครับห้ามทำนะครับ <laughs> เพราะว่ามันทำให้เนื้อเสียไม่อร่อยพูดเล่นนะไม่ได้บาปหรอกแต่ว่าแต่ว่ามันมันมันสุกมากเนี่ยมันทำให้เนื้อเหนียว
อืม ครับ
รสชาติหาย นี่คือ well done แต่คนไทยชอบ
ครับ
well done มากส่วนใหญ่แล้วก็มี
ครับ
medium คือตรงกลาง
ครับ
medium คือสุกพอดี
ครับ
ข้างในชมพูหน่อยหนึ่งนะครับชมพูหน่อยหนึ่งแล้วก็ rare rare ก็คืออะไรดิบ rare แปลว่าดิบแปลว่าลงแค่หนึ่งนาทีแล้วก็ยกเลย
ครับ ครับ
ข้างกันหนึ่งนาทียกเลยนี่ดิบเลยนะครับหรือ medium rare
ครับ
medium rare แปลว่าอะไร ตรงกลางแต่ว่าไปเอียงไปทางดิบหน่อยหนึ่ง
อืม
นะครับไม่ไม่ซกขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็เลือกแต่ว่าที่เราทำให้เราทำให้
ครับ
medium
ครับ
กำลังกำลังพอดีนะครับกำลังดีสำหรับคนไทยนะ
กำลังดี
อย่างที่เคยบอกไว้นั่นแหละครับรสนิยมความชื่นชอบในสเต็กของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันบางคนชอบสุกมากบางคนก็ชอบแบบไม่สุกเอาเป็นว่าเลือกรับประทานตามที่หัวใจของทุกท่านเรียกร้องละกันนะครับและถ้าใครก็ว่าเนื้อไม่สุกนั้นจะเป็นปัญหาก็ลองศึกษาหาร้านและแหล่งเลี้ยงวัวที่เชื่อถือได้เปิดใจแล้วไปอร่อยกับสเต็กเนื้อชิ้นโตๆแบบนี้กันดีกว่านะครับ
เนื้อนี่มีสองสองความรู้สึกขึ้นมาในทีเดียวคือดีใจและเสียใจขณะเดียวกัน
ครับ
ดีใจคือกินและอิ่มแล้วก็เสียใจคือตังค์หมด <laughs> นะครับสองอย่างจะเกิดขึ้นเลยสับสนในตัวเองนิดหนึ่ง
ครับ
<laughs> ตกลงกันแต่จริงๆแล้วเนื้อเนี่ย ผมเป็นคนกินแต่เนื้อ
ครับ
แต่แนะนำว่าไม่ควรจะเป็นอย่างนี้เพราะมันทำให้เกิดโรคอะไรได้ได้เยอะนะแต่ว่าผมชอบกินแต่เนื้อผมไม่ชอบกินไก่ไม่ชอบหมูไม่กินอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
อาหารทะเลก็แพงเหลือเกิน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมกินเนื้อเป็นหลักแล้วก็ความสุขก็คือกลิ่นของ ของมันที่มัน ถูกไฟเลียนะครับแล้วก็ layer ของอาหารที่วัวกินมาแล้วก็ย่อยมาให้เข้าไปใน ในนี้แล้วอ่ะคือถ้ากินเนื้อประจำเหมือนผมเนี่ยความสุขมัน ไม่มีวันสิ้นสุดในเนื้อวัว นะครับ
วิกบพีเดียวันนี้ขอเสนอเรื่องราวของอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจอาชีพของคนที่หลงไหลในเนื้อสัตว์จนกลายเป็นศิลปินรังสรรค์ชิ้นเนื้อเพื่อเอาใจผู้บริโภคสายเนื้ออย่างเราๆในนาม butcher
Butcher คือคนที่แล่เนื้อแล้วก็ขายเนื้อครับผม คนที่เป็น butcher ได้ต้องเรียนรู้ตั้งแต่กล้ามเนื้อของวัว แล้วก็การนำแต่ละกล้ามเนื้อของวัวนี้ไปไปทำอาหารที่แตกต่างกันไป ว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างโครงสร้างของวัวเพราะว่ากล้ามเนื้อของวัวแต่ละชิ้นส่วนนำไปทำอาหารที่ไม่เหมือนกันครับ การที่จะเป็น butcher ที่ชำนาญในหนึ่งแหละเราต้องเรียนทักษะแรกๆคือหนึ่งแหละการเรียนรู้เรื่องของแบคทีเรียเรื่องของ hygiene เรื่องของความสะอาดเสร็จแล้วก็เรื่องของการใช้มีดการลับมีดสำคัญที่สุด เราต้องนึกถึงผู้บริโภคเป็นหลักในการเก็บรักษาของเนื้อให้ดีที่สุดครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้หลักๆคืออันนี้ก็มีดไว้หั่นสเต็กครับผมอันนี้ก็มีดสำหรับ detail งานเล็กน้อย อันนี้ก็มีดสำหรับใช้ในงานกระดูกครับผมในการแคะกระดูกอันนี้ก็เป็น steel สำหรับลับมีดครับ อย่างเช่นมีดที่อันเล็กเนี้ยใช้สำหรับเฉพาะงานที่เป็น detail เกี่ยวกับพวกกระดูกครับผมใช้สำหรับแคะกระดูกก็เหมือนงานแกะสลักที่ใช้ความ detail เยอะที่สุดฮะมีดอันเล็กนี้ก็เช่นเดียวกันครับผม พองานนี้ก็ detail เหมือนกันครับผมใช้สำหรับตัดแต่งเนื้อที่มันมีความ detail ละเอียดอ่อนสินค้าที่มันแพงเช่นสันในประมาณนี้ฮะ เราก็จะใช้มีดนี้ ตัดสันในแล้วก็แต่งสันในที่มันดูสวยงามครับ ส่วนมานี้ก็เป็นงานหนักขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นงานพวกตัดแต่งเป็นงานหนักหรือตัดสเต็กหรือหั่นพวกอย่างเช่นหั่นโทโมฮอคหั่นทีโบนอะไรประมาณนี้ฮะอันนี้ก็จะใช้แตกต่างกันไป ส่วนนี้ที่ขาดไม่ได้คือ steel ลับมีด ในเวลานี้ butcher เขาจะพกตลอดเพื่อใช้ในลับมีดครับผม จริงๆแล้วมันก็เป็นงานศิลปะอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าวัวหนึ่งตัวเนี้ย เวลาเราจะแกะออกมาแต่ละชิ้นส่วนนี้เราก็ต้องใช้มีดที่แตกต่างกันไปก็เหมือนกับแกะสลักอีกอย่างหนึ่งคือเพียงแค่แกะมันออกมา อย่างนั้นแหละครับ จริงๆตอนที่เราแกะสลักมันออกมาหรือดึงชิ้นส่วนมันออกมาเรารู้ว่า ส่วนนี้เอาไปทำอาหารอะไรบ้างส่วนนี้คือมูลค่าของวัวในตัวหนึ่งเนี่ยมันแตกต่างกันไปแล้วก็ผู้บริโภคก็แตกต่างกันไปสิ่งนี้คือเวลาเราทำด้วยเราก็มองเห็นไปด้วยสิ่งนี้สำคัญที่สุด ยี่สิบ ปีที่แล้วคนไทยกินเนื้อแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับนับจากวันนั้นถึงวันนี้คนไทยกลับมากินก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแต่ทุกวันนี้อาจจะเยอะขึ้นด้วยซ้ำไปครับเนื่องจากการที่เรียนรู้ได้เยอะขึ้นคือเรียกว่าเสพข่าวสารมากขึ้นแล้วก็เนื้อไทยแล้วก็เนื้อต่างประเทศได้อัปเกรดขึ้นมาก คนไทยก็เริ่มกลับมาทานเนื้อเยอะมากขึ้นจึงทำให้คนส่วนใหญ่หันมาอยากจะเรียนรู้เรื่อง butcher มากขึ้นครับผม นี่ฮะเป็นสาเหตุที่ที่นี่ก็เปิดคลาสสอนโรงเรียนด้วย คืออาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งการที่ butcher ให้ความรู้กับคนไทยได้เยอะมากขึ้นเออสมัยก่อนนี่ถ้าจะทานเนื้อต้องไปทานที่ร้านอาหารใช่ไหมครับแต่สมัยนี้คนทั่วไปก็สามารถซื้อในตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามไปปรุงที่บ้านได้ครับผมแล้วก็ให้ความรู้กับลูกค้าให้กับผู้บริโภคมันทำให้ทุกคนเข้าใจได้ครับว่าว่าเนื้อนี้ต้องปรุงยังไงอันนี้ต้องปรุงยังไงอันนี้คือต้องมาจาก butcher ทั้งนั้นครับผม คือตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบราคาเมื่อก่อนราคาตอนนี้สูงกว่าเมื่อก่อนครับราคาไม่ใช่ปัจจัยในการเสพ เนื้อวัวอยู่ที่เรียกว่าคุณภาพในการเลี้ยงออกมาตั้งแต่เริ่มต้นเขาเรียกว่าต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำถ้าเริ่มต้นดีแล้วกลางดีแล้วปลายน้ำก็ย่อมดีตลอดเวลาครับผม
จบรายการแล้วครับได้เวลาเข้าครัวยามดึกกันแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> ตดอดใจสักนิดก็ดีนะครับพรุ่งนี้เช้าค่อยออกไปหาเนื้อสเต็กกินกันดีกว่าเห็นไหมล่ะครับว่าแค่สเต็กเนื้อก็มีความรู้มากมายให้เราได้ศึกษาและอิ่มอร่อยไปพร้อมกันแต่ยังไงก็รับประทานให้พอเหมาะสมนะครับเพราะว่าทุกสิ่งในโลกนี้นะครับถ้าเราบริโภคในปริมาณที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของทุกท่านได้ทานเนื้อให้อร่อยกันนะครับแล้วกลับมาพบกับกบนอกกะลาได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าคืนนี้นะครับผมต้องขอตัวไปมีความสุขกับสเต็กเนื้อชิ้นนี้ก่อนสวัสดีครับ